สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาคอนเสิร์ตนะครับที่ หนองบัวลำภู มาคอนเสิร์ตหนองบัวลำภูทีเนี้ย หลังเวทีเป็นอย่างนี้ทำไงดีอ่ะ
ใส่ชุดมาแบบ เตรียมพร้อมมาก
มื่อนี้ลองเพลงวันนี้คอนเสิร์ตเต็มวงนะครับมาหมดโปรเจกต์เลย แล้วต้องขึ้นตรงเนี้ย มันติดโต๊ะป่ะนี่
สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับสวัสดีครับน้องแน
สวัสดีค็รับสวัสดีครับ
ก มื้อนี้เฮามาเฮ็ดอีหยังเนาะ
มื้อนี้ มารับไมค์ตัวไมค์ครับ มารับไมค์ส่วนตัวครับ เป็นไมค์ที่ทางอ่ะ เอฟ ซี นะครับผมแล้วก็ทุกๆคนซอยกันเขาเรียกว่ามอบให้ครับ เป็นไมค์ตัวแรกของแน็กครับ
อืมครับผม
<laughs> ดีใจแฮงครับ
มีไมค์ส่วนตัวแล้วพี่น้อง
ได้ได้ใส่งานแรกเลยเด้อครับ ได้ใส่มื้อนี้เลยแม่นครับ
เจิมงานแรกงานนี้เลย
งานในมื้อแลงนี่เลยครับพอดีมารับไมค์
โอเคครับเดี๋ยวเป็นรุ่นใดเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันนะครับ Sennheiser นะครับ โอเคครับ
ครับ ได้ไมค์ส่วนตัวแล้วครับมาที่นี่น้องแน็กขอบคุณไปทั้ง เอฟ ซี บ้านฮักแน็กวรุษนะครับขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคนะครับผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่สานฝันให้มื้อนี้มีไมค์ส่วนตัวได้ไปออกงานแล้วครับ ผม ได้ประเดิมงานแรกเลยครับ ที่อ่าอำเภอเพ็ญนะครับ จังหวัดอุดรธานีครับ ผมขอบคุณหลายๆด้วยครับไมค์ส่วนตัว
ไมค์ใหม่ของ แน็กวรุษนะครับ ก็จะเป็นรุ่น E Sennheiser อี ดับเบิลยู สามร้อยครับพี่น้อง สี่หมื่นสี่พัน เกือบเคิงแสน
สักแห้งครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ต้องขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกคนครับ
ก็จะเดินทางไปงานคอนเสิร์ตวันนี้แล้วนะครับน้องเมลีมาแล้วนะครับ <laughs> เออ ว้าสแตมก็มาแล้วนะฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตในความปาก ยังไม่ทาลิปนะคะ
ปากซีดนะคะ
น้องสแตม
กะทิว่าน้องสแตมเป็นอย่างกล้วยจริงหรือเปล่า
เพิ่ง เพิ่งขึ้นมาจากน้ำเมื่อกี้นะคะ
ไม่ใช่จ้าเป็นนางเงือกเนาะถ้าปลอดภัยขอบคุณค่ะอ่าสิ วันนี้มีงานอยู่เสรีการไฟฟ้าหนองบัวลำพูเช่นเคยนะคะ
งานเริ่มกี่โมงคะน้องสแตม
งานเริ่มเที่ยงหรือเปล่า เที่ยงหรือบ่ายโมง
บ่ายโมงค่ะ
ต้องไป standby เที่ยงดูผิดนะคะ standby เที่ยงงานเริ่มบ่ายโมงค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะ
โอเคค่ะ น้องคนนี้ขึ้นรถแล้วนะฮะอันนี้อันนี้คือหมอประจำน้อง น้องลีโอวันนี้ฮะ พี่น้ำมาแล้วแม่นม เมื่อคืนไปกินอะไรมาพี่น้ำ
กินอะไร ไปกินหมูกระทะค่ะ
ซีแกมสวัสดีค่ะ มาอยู่นะคะน้องซีแกม นี่พี่อาร์จะไปงานที่ไหนวันนี้นี่
เราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะตะลุยไปที่หนองบัวลำพูนะคะทุกคน วันนี้งานกลางวันนะคะ เด็กๆก็เลยตื่นเช้ากันหน่อยนะคะ
เช้าจริงไหมนี่
เช้ามากๆอ๋อ คุณก้องวายุก็ไปรถ ผู้จัดการหรอ
อันนี้ครบแล้วใช่ไหมของเรา
ของเราครบแล้วค่ะ
คานพี่ก้องไปกับเอ่อผู้จัดการบัวนะคะของเราครบแล้วนะครับ
ไปนะครับ อ่ะ พี่น้องเขาก็จะขออนุญาตออกเดินทางเด้อผู้ใดอยู่แถวหนองบัวลำภูเนาะน้องแตม
แม่จ้าแม่จ้า
ก็มาหาเฮาได้เด้อเมื่อเดี๋ยวงานบ่ายโมงตรงนะคะ
เสรีการไฟฟ้า
ถึงบ่ายสามนะคะเปล่ามาเด้อผู้ใดว่าถ้าใดมาเปล่ามาเพราะว่า เมื่อเด็กก็เป็นงานกลางวันนะคะบ่ห่อนดอกเนาะเพราะว่า
น่าจะไม่ร้อน
อากาศแบบเย็นๆเขาจะขออนุญาตเดินทางสมาชิกก็ครบหมดแล้วนะคะนี่อ่า
อ๋อโอเค ว้ายเลยได้บายนะครับเจอกันนะคะเสรีการไฟฟ้า
บ๊ายบายนะคะ